กี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงห้าสิบแปดแล้วเจ้า โอ้ตื่นตั้งมาตีสามปลายแล้ว อืม แต่ว่า หลานสาวฝากข้าวหลามมาให้ สองกระบอก ซื้อไปฝากแม่เปิ้นกรุงเทพ ฝากน้าเปิ้นหน้าบ้านตวยนะดา คนกรุงเทพถ้ามานี่ได้กินกันกู้บ้านเจ้า ซื้อไก่ก็ซื้อให้บ้านละตัวละตัว บางทีหลายบ้านนะ <laughs> อืม แต่ว่าได้ข้าวหลามเลยกับข้าวของกินเลยเหลือ <laughs> บ่ได้ข้าวหลามแล้วแย่เลยเนาะ <laughs> เปิ้นว่าบ่ได้ข้าวหลามแล้วแย่เลย <sighs> ตื่นเช้ามาก็เนี่ยจะเริ่มแล้วเจ้าข้าวหลาม <laughs> สวัสดีเจ้า